ดีค่ะ FC นะคะเอสมาถึงแล้วนะคะ ตามหาเลขเด็ดนะคะ บอกต่อกับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ ที่เด็ดวันนี้นะคะ บอกว่าปังมากๆ คุณลุงนะคะ 4-5 งวดนะคะ เลขท้าย 3 ตัว เลขท้าย 2 ตัว แม่นมากๆนะคะ แม่นขนาดไหนสถิติ 3-4 งวดซ้อนนะคะ FC มาถึงแล้วก็จะพา FC นะคะ มาติดตามเลขเด็ดกัน เรามาติดตามนะคะว่าคุณลุงจะให้ทีเด็ดอะไรสำหรับงวดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ FC สวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีร้อยซับแล้วก็สวัสดี นางฟ้าพารวย
เอ่อ
<laughs> บังกล้องไว้
อืม
อ่ะฮะน้องใหม่แต่ว่ามาแรงมาก
ไม่เป็นไรค่ะ อืม
ทุบสถิตินะคะ
อืม
6 งวดซ้อน
อืม
3 ตัวเนี่ย สุดยอดจริงๆนะคะ มาถึงที่วันนี้ทีเด็ดเลขเด็ดมีเลขฝันด้วยนะคะ
อืม
มาดูสถิติกันก่อนนะคะ FC สถิตินี้โอ้โห
ดูสติไปก่อนเนาะเดี๋ยวลุงก็หาแว่น
เขียนดูแล้วนะคะ FC 3 ตัว481นะคะ ก็มี626
อืม
626 เดี๋ยวซูมให้นะคะ FC 79 395 063 ที่วงไว้นี้นะคะ FC 979 และทีเด็ดสุดๆเลยนะคะ598 กับ 79นะคะ FC เดี๋ยววงไว้เดี๋ยวแอดจะให้ดู 1 2 3 4 5 6 เมื่อกี้แอดบอกว่า 4-5 งวดไม่ใช่ค่ะ FC 6 งวดติด โอ้โหนะคะ สถิตินี้นะคะ FC สุดยอดจริงๆ มาถึงที่นะคะทีเด็ดวันนี้เลขฝันและก็มีสายคำนวณด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช้คำนวณ
สายคำนวณด้วยเนาะ
อืม
ร้อยซับเนี่ยมาถ่ายกี่งวดแล้วคะ
ก็ ก็ห้าหกงวดแล้วมั้ง
5-6 งวด
อืม
โอ้ได้3 ตัวนี่
อืม
อ่ะเดี๋ยวได้ฟังเสียงคุณลุงนะคะ FC นะคะวันนี้แอดจะถามสถิติคุณลุงที่ได้มา6 งวด คุณลุงคะ6 งวด3
ครับ
ตัว แล้วก็เลขท้าย2 ตัว เป็นเลขฝันหรือเลขคำนวณคะ
อ๋อคำนวณ เอามาบวกกับความฝันของเรา ว่า ระหว่างเรา ฝันไปเนี่ยมันได้ตัวอะไร อย่างสมมติว่าเราได้อย่างงวดที่แล้วได้8เนาะ ก็คือฝัน3 คืนซ้อน
อืม
ถ้าตัวไหน จะมาเนี่ย เขาจะย้ำแล้วย้ำอีกว่าอย่าหนีตัวนี้
อืม
งวดที่แล้วได้8ฝันอยู่3ร้อยซับก็เห็น 3 คืนคือลงไปตักปลาในบ่อ
3 คืน
ค่ะ
แล้วก็ อะไรที่ว่ามันลืมไปเนาะไอ้เรื่องฝันแต่จำได้ว่าตักปลาในบ่อ
ค่ะ ความฝันนี้เป็นนิมิตฝัน
ได้เป็นนิมิตฝัน
ฝันแบบนี้ถ้าย้ำนี่ก็คือว่าเขาบอกว่าตัวไหนนี่เราต้องตาม
เราต้องตามแล้วเอาไป
อ๋อ
ประกบใส่กับ
เลขคำนวณ
คำนวณเรา
คือคุณลุงมีสามสองศาสตร์ ศาสตร์ความฝันแล้วก็ศาสตร์คำนวณ
ใช่
ค่ะวันนี้นะคะที่เด็ดของคุณลุงเนี่ย เป็นศาสตร์ที่คำนวณมาแล้วแล้วก็เป็นความฝันที่ฝันแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ฝันแล้ว
ฝันแล้ว ฝันต่องวดไหมคะหรือยังไง
ฝันแล้วได้แล้วต่องวดเลยคืนนั้นก็ฝันครั้งแรกเลย ที่ได้ตัวที่จะ
อ๋อ
บอก FC วันนี้นะ
อืม
ได้แล้ว
ชอบจริงๆทีเด็ดตัวเดียวนี่คืออะไรคะ
ชอบทีเด็ดเดี๋ยวลุงจะต้องเล่าความฝันให้
อ๋อนะคะขอความฝันก่อน
แล้วก็จะจับมาแต่งงานกันเราค่อยไปฟังไปปลายชิปนิดนึง
โอเคค่ะ
เอาความฝันก่อนเนาะ
ค่ะ
ลุงจะเล่าความฝันให้ฟังครับ อันนี้ขี่เกวียนFC ช่วย ตีช่วยลุงก็ได้เด้อถ้าเผื่อ
ค่ะ
ลุงตีผิดเคยตีผิดมาครั้งหนึ่งแล้ว
อืม
มางวด626อ่ะเราไปเป็น929อ่ะ
อือฮึ ค่ะ
งวดนี้จะผิดหรือถูกให้ FC ดู ลุงฝันว่าได้ขี่วัวเทียมเกวียนเนี่ยลุงจะตีเป็น99
799
ใช่799 3ตัว
3ตัว ค่ะ
อันนี้คือวัวเทียมเกวียน
อืม
ส่วน ขี่เกวียนแล้วไปเจอนกอยู่สูงๆแล้วเอาพลุไปยิงนี่คือ616
16ตกลงมาตายไหมคะคุณลุง
ตกลงมาตายหรือจะเป็นศูนย์ก็ไม่เข้าใจนะให้ FC ดูว่าจะเป็นศูนย์ไหม
ค่ะ
แต่ลุงตีเป็นหนึ่ง เพราะลูกดอกอ่ะมันเป็นลูกหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็พุก็เป็นหนึ่งคือมันยาวไปเป็นเลขหนึ่งลูกดอกแต่ว่ายิงเข้าหัว
ค่ะ อืม
5หัว6ไหม
ค่ะ
นี่แหละ
V6 นก V6 ก็เป็น6
6วิ6ก็ลุงก็ตีเป็น6แต่ไหนแต่ไรแล้ว
ค่ะ
ถ้าว่าพูดถึงว่านกนะ
เอา เป็นความฝันแล้วก็เลขเสียงฝันคุณลุงแล้วกันเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ ต่อไปก็ฝันคืนที่ 3
ส่วน คืนที่สามนี่ส่วน77นี่ลุงจะ ตียังไม่ได้เล่าความฝันคืนที่สาม
คืนที่3คุณลุงบอกว่าเกี่ยวค่ะ
ที่ได้ตัวนี้นะ
อ๋อเกี่ยว
อันนั้นตีข้าวคือ มันจะมาทางนี้ไง
คุณลุงบอกว่าคืนที่3นี่เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวนี่ตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้
อ๋อ อ๋อ
เกี่ยวข้าวมันจะเป็น97
97
ส่วนไอ้ตีข้าวนี่คือสองมือเราตีข้าวนี่คือเป็น29
29ค่ะ
ใช่อันนี้ คือฝัน เกี่ยวข้าวนี่เกี่ยวคือเลข7แต่9ก็คือ9
9คือเกี่ยว
9ก็คือเกี่ยวเกี่ยวก็คือ7
เกี่ยว เกี่ยวคือ7ค่ะ
ข้าวนี่ก็คือ 9วัวกินข้าวนี่ก็คือ99เพราะเป็นคู่
ค่ะ ค่ะ
ส่วนยิงนกก็คือ16ส่วน29คือตีข้าวเนาะนวดข้าวเขาทุบข้าวนะสมัยโบราณ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้ลุงยังไม่ได้แก้ความฝัน เอาเลยเนาะความฝันเนาะคือ
ค่ะ
หลังจากฝันว่าตีข้าวเสร็จแล้วคืนที่3ที่4เนี่ยมาเดินไปแล้วเห็นงูมัน เกี่ยวกันสองตัว
อืม
อืม
งูเกี้ยวกัน
สองตัวเลย
อืม
สองตัวมันหมุนหมุนเหมือนมันจะผสมพันธุ์กันน่ะ
พันกันอืม
มันจะผสมพันธุ์กันหรือเปล่า
งูเกี้ยวกัน
มันกอดกันเลยนะมันกอดพัน
งูเกี้ยวกันหนูเห็น FC เขาตี77นะ
ใช่นี่แหละเนี่ยก็ลุงตีจะ
FC เขาตี77ตอนนั้นงูเกี้ยวกันที่บ้านของช่างจรวดออก 77
อืม
นี่แหละลุงก็ตีแบบนี้
อ๋อค่ะค่ะ
77 แล้วก็สองตัวก็ เอาสามตัว เอาสองมาใส่ไง
ค่ะ
เผื่อได้ลอตเตอรี่
เขาตี 77 27แล้วก็82 2ตัวเนาะ
แต่ลุงไม่ตีสองตัว82หรือ27แต่ว่าลุงให้ไป77ตัวเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ
หรือจะเป็น27อย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
แล้วส่วน16ก็มาจากตัวนี้เนาะ16เนาะที่ยิงนกเนาะส่วน79นี่เกี่ยวข้าวส่วนตีข้าวก็คือ
ค่ะ 29
29นี่แหละมันก็เป็นเลขตัวเก่าๆตัวเดิมๆอย่าง79ก็ จะดึงออกมาจากเกวียน9
อือฮึ
ก็
คือที่ดูเลขของคุณลุงนี้เลข9กับเลข6เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลย
ใช่
นะคะ9กับ6 16เนี่ยคุณลุงเป็น19ได้ไหมคะ
ก็ได้
ก็ได้เนาะ
เป็นได้นะ FC ต้องพิจารณา
97 ก็เป็น67ก็กลับมาก็ไม่เยอะนะคะ FC กลับมาไม่เยอะนะ97 67นะคะคุณลุงไม่พลาดนะ FC นะ16 91 19เนาะ
อืม
29ก็26เลขไม่ไกลนะคะ
เป็นไปได้
FC
26อย่างนี้27ใช่ไหม อย่างเงี้ย
ค่ะ คุณลุงนี่ชอบตัวไหนคะมั่นใจที่สุดเลย
เอาตัวที่ชอบเนาะ
ค่ะมั่นใจ
มั่นใจ ที่สุด
เพราะว่ามีพระเอกแล้วก็มีพระรอง
ใช่
<laughs> ต้องมีพระเอกแล้ว
ส่วนมาก จะชอบตัวนี้
799
799
ถ้าสามตัวลุงชอบ 799
สองตัวนี้ก็คือ97
97
97
เท่ากันไม่ลอง
เท่ากัน
คือครับ ชอบเท่ากันเลย
ค่ะ ตัวที่
มันนานแล้วไม่ได้ฝันเรื่อง ขี่เกวียนเนี่ยมาหลายสิบปีแล้ว เพิ่งฝันแต่ฝันว่าได้ตีข้าวเนี่ยได้ฝันบ่อยอยู่ แต่ตัวนี้แต่ฝันว่าได้ขี่เกวียนเนี่ยมันยากตั้งแต่เราเป็นหนุ่มเนาะ เคยใช้เกวียนใช้อะไรแต่เพิ่งได้มาฝันนี่แหละ
ค่ะ ค่ะเลขคุณลุงก็277นะคะเบิ้ลหลัง616ก็เลขหาม ใช่ไหมคะ แล้วก็ 799แล้วก็เป็น
ได้มา
เลขเบิ้ลหลัง 799เนี่ยชอบนะคะคุณลุง
ชอบตัวนี้ชอบ
ชอบ 799 97นี่มาตัวเดิมมีสิทธิ์นะคะ FC ความฝันของคุณลุงยังมั่นใจ
อืม
นะคะส่วนพระรองก็1629 19ติดไว้หน่อยนะ FC
อืม
นะคะก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่2พฤษภาคม 2567 ก็วันที่1ก็จะเป็นวันแรงงาน วันที่2นะคะ
อ๋อเขาออกวันที่2เนาะ
วันที่2พฤษภา
ก็ไม่เข้าใจ
นะคะนี่คือแนวทางของคุณลุงยังมั่นใจเหมือนเดิม
มั่นใจเข้ามาตลอด
มั่นใจ เข้ามาตลอดนะ FC
มัน
ฝากกดติดตาม
แบบนั้นเราชอบเรื่อง
จริงๆแล้วก็คือแบบว่าสิ่งที่เราชอบอยากแบ่งปันมากกว่า
จริงดีกว่า ใช่
ค่ะ
อยากแบ่งปัน FC
อยากแบ่งปันนะคะ
เป็นสะพานบุญอย่างที่ลุงบอกคลิปก่อน
เป็นสะพานบุญ ค่ะ
คือลุงมีความตั้งใจว่าอยากจะสร้างซุ้มประตูโขงในบ้านเรา
อ๋อค่ะ
มีผู้ใหญ่บ้านมีลูกบ้านเขามาขอพวกเราเนี่ย ขอลุงเนี่ย ขอให้เป็นสะพานบุญได้ไหมเผื่อมี
ค่ะ
FC มีจิตใจศรัทธาว่าจะสร้างซุ้มประตูประมาณ 700,000 มี5
ค่ะ
บาท 10 บาท ก็ขอ FC ค่อยมาทำบุญรวมกันกับลุงลุงจะเป็นสะพานบุญให้แต่ไม่ต้องโอนมาใส่บัญชีลุงคือลุงจะทำเป็นบัญชีกลางไว้เลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ว่าตอนนี้ ของเรายอดของ FC ที่โอนมาได้เท่านี้เท่านี้มันขึ้นไปเรื่อยๆแต่นี่คือความหวังของลุงที่คิดไว้
ค่ะ ค่ะ
แต่มันจะ สมหวังไหมเราก็ไม่เข้าใจเนาะ
ค่ะ
ถ้าได้3ตัวก็ FC ก็สมหวังลุงก็สมหวังก็ดีใจได้เอไปด้วยกัน
ค่ะ อือฮึส่วนมากคุณลุงจะให้3ตัวเนี่ยก็คือตรงๆอืม
ผิดอยู่งวดหนึ่ง ที่ว่า เราได้929แต่มันไปออก626
อือฮึ
งวดนั้นอ่ะ
แต่ต้นมันยังเล็กกับหัวค่ะค่ะ
นาง FC นะ
โอเคนะคะ วันนี้เราได้ที่เด็ดเลขเด็ดของคุณลุงความฝันแล้วก็เลขคำนวณของคุณลุงยังมั่นใจในเลขความฝันนะคะ 3-4 งวดซ้อนที่ฝัน
มั่นใจ
นะตีเลขฝันให้ด้วย
ฝัน นะ
FC
FC ตีไปด้วยเด้อ
ค่ะ
เผื่อลุงฝัน
ขอบคุณนะคะคุณลุงที่แบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับ
เผื่อลุงฝัน
FC คนมีฝัน แล้วก็
รอยซับนำโชคครับ
ร้อยทรัพย์นำโชคฝากอะไรกับคุณลุงบ้างไหมคะ
มีอะไรที่จะถามอีกไหม
ไม่ได้ยินเสียงเลย มีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรก็ขอขอบคุณลุงบุญตาที่ให้แนวทางเสี่ยง โชคสลากกินแบ่งรัฐบาลในครั้งนี้เนาะ
อืม
ขอขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะคนมีฝันเนี่ยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะคุณลุงที่แบ่งปันแล้วก็เป็นสะพานบุญให้คนมีฝัน ทั้งวันนี้ปังนะคะ
ปัง
FC ก็
อย่าลืม
ติดตามคุณลุงนะคะอย่าลืม
ครับติดตามมาเรื่อยๆ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ FC
สวัสดีครับ